สวัสดีครับกระปันนะครับ อยู่กับผมใน Bedwar Minecraft Bedwar นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่น Bedwar Solo กันนะครับ อย่างแรกเราอยู่สีเหลืองเราต้องไป สีเขียวมีคน สีเทาไม่มีคนพอคนไม่พอนะครับ หรือว่าก็ออกไปก็ไม่รู้ผม ดูกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อมีคนมาบุกตั้งตัวไว้รอดีกว่า ผมอัดไปแล้ว2รอบนะครับแต่ว่าเสียงคลิกมันโคตรดังเลย ผมก็เลยต้องมาอัดรอบที่3ใหม่ ใช่ รอบที่3นี่ไง ปิ๊ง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 ปึ๊บ สีเขียว โอเค เราอยู่ในด่าน playground กันนะ playground ใช่ <laughs> GL what GL คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ It's coming what I am coming โอเคเราอยู่ใกล้สีขาวเราไม่ได้อยู่ใกล้ นั่นไง สีขาวบอกเล่น อะไรเล่นอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ย โอเคเราจะมาซื้อของ ซื้อ TNT ด้วยเก็บ แล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อเลตเตอร์1อัน แปะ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 โอเคแค่นี้พอ สีขาวก็อยู่ของมันสี เหลืองรอให้สีเขียวตีแล้วพอสีเขียวมาแล้วค่อยไปตีมัน แล้วสีเขียวก็แตกมาดูกันว่าสีเหลืองกับสีเขียวใครจะชนะนะครับ แล้วทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยเนี่ย ว่าบล็อกไม่พอเบลอ เบลอ อ้าวสีน้ำเงินตายด้วย ไปดีกว่า บล็อกไม่พอ แป๊บ แก๊บ แปะปึ๊บปึ๊บ แปะใช้ได้ เลย สวยแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว he come he is coming อ้าวสวัสดี Hey they come ดุด บาย ว้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยละ ลืม อ้าวสวยละเตียงตูไม่เป็นไร ปืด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  กิน กิน ลองทิ้งไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> เอาเสือละ ไม่มีวัน ว่าสิไม่ได้ แกไม่มีวันTNT จำได้หรอก ไปแล้วไป เอาดิ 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 เอาเราขึ้นมาดิ เรียบร้อย แค่นี้จะมีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ <laughs> เกือบตายเหมือนกันนั่นแหละ อู้ กระแลปเปิ้ล ตุ๊บ บนไดยังไม่ได้ใช้สักอันเลย อู้ ทองฟรี เอ้ยเก็บไม่ได้แล้วโยนออกได้ละ <laughs> เราจะพูดเลยแล้วโยนเข้าไปได้ไงเนี่ย ต่อไปต้องเป็นสีเหลืองสินะ เพราะมันอยู่ใกล้เราสุดละ ไปดีปะยังไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวไป กลางก่อน เพราะว่าเราจะได้ไป ทางกลางเลย จะได้ไปบุกสีเหลืองทางกลางเลย จะได้ไม่ต้อง ต่อไปตรงนู้น จะได้ไปเอาพวกเพชรพวกไอ้มาเราด้วย เดี๋ยวเราสู้เขาไม่ได้ สีเหลืองตาย เรียบร้อย โอ้ sharpness ซื้อ sharpness เลยอย่างนี้ อาจจะชนะก็ได้นะ <laughs> อาจจะ เราต้องมี sharpness sword sharpness sword ลอยได้แล้ว จำได้ว่าเก็บทองไว้ในกล่อง อันนี้ไงเจอแล้ว ตายอีกแล้วเหรอ <laughs> สีเหลืองไอ้ตายบ่อยจังเลย แล้วทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วย บันไดมาอีกสัก2อัน แล้วก็เอาไม้บล็อกด้วย เราต้องชนะเพราะเรามีทีลูกเดียว ก็จะน่าเลย เก็บไว้ แล้วเราจะไปเอาเอเมอรัลด์แล้วเราก็จะใช้ชุดเกราะเพชร แล้วเราก็จะได้สู้พวกมันได้ เพราะพวกมันมีเตียงกัน <laughs> มันมีเตียงโคตรขี้โกง สีเหลืองตายไปเลยเนี่ย ตายอยู่นั่นแหละ ไม่ไหวแล้วต้องไปบุกมันแล้ว ถ้าตายก็ให้ตายไปเลยติทำไมมันต้อง เป็นอย่างนี้ด้วย ถ้าว่าไปสีเหลืองมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพชรเนี่ย โอ้ย กลับดีกว่า เกือบตกแล้ว เกือบตกเพราะบล็อกตัวเองแล้ว ไอ้สีเหลืองมันตายอีกแล้วเป็นอะไรของมัน เออาเออาก็ตาย มันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดเดียว โอ้เพชรอีกแล้ว โอ้เพชรเราเยอะมากเลย เราจะเอาไปอัพอะไรดี อัพเฟลซึ่ง mining แล้วกัน เฮ้ยเลี้ยวก่อน What You are cross team What เฟล armor แล้วกัน แล้วก็อันนี้ โอเค ดี ไปเลย ไอ้สีเหลืองอ่ะมันตายตายตายอยู่นั่นแหละ จะบอกนะว่าสีชมพูมันอยู่กับสีเหลืองงั้นก็ไปบุกชมพูสิครับรอเลย สีเหลืองมันกากอยู่แล้วหรอกมั้งสีชมพูมันคงแป๊บๆก็น่าจะได้แล้ว ต้องรีบหน่อย เสียบล็อกเพิ่มทำไมก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าเร็วกว่า นั่นไงสีชมพู ใช่ป่าวะ เยี่ยมไปฐานมัน เรียบร้อย ปฏิบัติการ สวยแล้วไปผิดทาง เธอกำลังจะไปปฏิบัติการระเบิดเลย ไหนดูทางนั้นโอ้โหกันน้อยนี่ก็ระเบิดทางทิ้งสิครับ เฮ้ย เริ่มมีแววชนะแล้ว ปึ้งปึ้ง เก็บ ซื้อเก็บ บล็อกเพิ่ม โอเค เอาบล็อกไปทำอะไรหน่อยละครับ เอาไว้ถ้าใครสงสัยว่าเอาบล็อกไปทำอะไร ผมจะเอาไว้ PVP กลางอากาศ เรียบร้อย สีเหลืองก็พังแล้ว ตอนนี้ทุกคนไม่มีเตียงกันสักคนเลย โอ้ไม่น่าสีเหลืองเอมารีแล้ว งั้นก็ <laughs> เมื่อกี้แหละ <laughs>